สวัสดีครับ อยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle นะครับ ผมท็อปช็อตใน Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตกิจกรรมคริสต์มาสและก็จะมาแจกโค้ดด้วยนะครับ ไม่ต้องตกใจทำไมเป็นเป็นภาษาไทยแล้วจะพูดไม่ซัดทำไมทำไมเป็นภาษาไทยรู้ไหมครับ เพราะว่าผมใช้ ไอ ดี ตัวไก่ มากดเอาของรางวัลให้ดูนะครับ มาไปดูกิจกรรมคริสต์มาสเลยครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็น ไอ ดี ไก่เกือบตันของผมนะครับ เพราะว่า ไอ ดี หลักของผมนั้น กดเอาของรางวัลไปแล้ว ผมก็เลยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะใช้ ไอ ดี หลักอธิบายไหม ไม่ดีกว่า เอา ไอ ดี ไก่ตันมากดให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเรากดรับของรางวัลที่เขาแจกให้ยูนิตระดับสีรุ้งมาฟรีๆหนึ่งตัวนะครับ เริ่มแรกเลยก่อนที่จะพาไปดูโค้ดนะครับ ผมก็จะกดดูกิจกรรมคริสต์มาสให้ดูนะครับ เริ่มแรกเลยถ้าใครอยากเห็นนะครับ นี่ตรงนี้นะครับนี่ นี่เลยครับ เผาตูดโอ้ยเดี๋ยวนะนี่ตูด ตูด Speaker อู้อันนี้บัง ตูด Speaker Man นะครับ เห็นไหม ร้านคาเมล่าเผาตูดซะงั้นอ่ามาดูต่อครับ มาดูกันเลยนะครับว่ากิจกรรมคริสต์มาสนั้นเขาแจกอะไรบ้างครับ อันแรกเลยครับ Event Introduction Collect Coin in the Christmas Skin Open Chest with no limit โอ้โห เปิดกล่องแบบไม่มีความจำกัด เอ้ยไม่ใช่ ไม่จำกัดข้อแม้ต้องอาศัยลูกขยันนะครับ กิจกรรมนี้เราถ้าจะเก็บกล่องครับ เราจะต้องเข้าไปไม่ใช่เก็บกล่องดิเก็บถุงเท้าเอาเหรียญกิจกรรมคริสต์มาสนี้ เราจะต้องเข้าไปใน map แล้วก็เก็บเรื่อยๆนะครับ ถ้าเก็บได้เรื่อยๆ มันจะได้เหรียญน้อยลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าไป map กิจกรรมนั้น เรามาเอาของรางวัลตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมคริสต์มาส gift <laughs> กดนี่มาดูครับ เงื่อนไขของเขาก็คือจะต้องผ่านด่าน mission ในด่านที่ ห้าสิบส่วนสี่ให้ผ่านก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ผ่าน mission นี้ อดครับ ยังกดเอาของรางวัลไม่ได้ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะกดนี้ดูก่อนนะครับ เมื่อเรากด Open เมื่อ Open นะครับ ก็จะมีคำเป็นภาษาอังกฤษนี่ครับ ก็อ่านไปเลย Here it is เฮ้ยผู้เล่นที่รักทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ทุกคนนะครับ ผู้เล่นมันหนึ่งคนนี่ ผู้เล่นทุกคน เราได้เออกินบาจารย์อะไรกันเออโอเคครับ รู้แล้วขอบคุณครับ จากนั้นให้กดเอาของรางวัลนะครับ กดไปเลยอู้ Titan Cameraman ได้มาแล้วนะครับ นี่แหละครับของแจกสุดโหด มันเป็นของแจกผมว่าน่าจะควบกิจกรรมปีใหม่ด้วยนะครับเนี่ยทั้งเป็นของแจกกิจกรรมคริสต์มาสและก็ของ ปีใหม่ผมน่าผมเดานะน่าจะควบกันเลยนะโอ้โหแจกโหดนะเนี่ย ไม่มี map ไหนที่แบบว่าแจกพวกไอเทมระดับ rare นะครับผมยังแบบ เออไม่ต้องพูดดีกว่ามามาดูกิจกรรมต่อไปเลยครับ Event Summon อันนี้เราจะต้องไปเก็บถุงเท้าคริสต์มาสใน map กิจกรรมก่อนนะครับแล้วก็เอาเหรียญมาเมื่อเรามีเหรียญเยอะเราก็จะมาเปิดเอาของรางวัลในนี้นะครับส่วนอันล่างนี่มอคอยอันนี้ก็เหมือนเดิมครับใช้พลัง Robux ในการซื้อนะครับใครที่ต้องการสุ่มเยอะๆก็ใช้ Robux ซื้อเอานะครับมา เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูของ map ก่อนนะครับว่าเป็นยังไง เอ้ยลืมปิดเสียง เสียงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเอ้ยเอ้ยโอ้ไม่ทันแล้วเออเป็นไรหรอก นี่ครับมาดูกันเลย <laughs> วิธีเล่นง่ายมากทำไมมันเยอะนี่มีกี่คนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมแนะนำนะครับ ให้พยายามหาห้องแต่มันก็สุ่มอยู่ดีแหละสมมุติเราเข้าห้อง private ใช่ไหมถ้าเราเข้ามาห้องกิจกรรมมันก็จะสุ่มไปหาผู้เล่นคนอื่นอยู่ดีดังนั้น ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าห้องส่วนตัวนะเพราะว่ามันจะสุ่มมาห้องส่วนรวมอยู่ดีแหละอ่ะเดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อนนะครับ เออโอเค มามาดูกันครับวิธีเล่น กดกระโดดนี่เราจะขึ้นขี่กวางเรนเดียร์นะครับจากนั้นเราก็จะต้อง แย่งผู้เล่นอื่นในเก็บเก็บถุงเท้าครับเอ้ยกด E ก่อนอืดนี่ คล้ายๆกับกิจกรรมฮอลโลวีนนะครับแต่อันนี้จะแตกต่างตรงที่ เราจะต้องแย่งผู้เล่นอื่น ด้วยนะครับแย่งผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับไม่งั้นเขาจะแย่งเก็บก่อนครับแต่การรีของถุงเท้านี้แป๊บเดียวมันก็โผล่มาแล้วนะครับแบบนี้เห็นไหมนี่เฮ้ย <laughs> เริ่มแรกนะครับมันจะได้เหรียญเยอะอยู่นะครับแต่พอไปสักพักมันจะได้เหรียญน้อยมากนะครับผมแนะนำ เมื่อมันได้ได้น้อยมากที่สุดก็เลิกเก็บนะครับ ก็ค่อยมาเล่นวันหลังนะถ้าเราจะเน้นเก็บนะครับส่วนใครแบบอยากได้เหรียญเยอะ และไม่ใช้พลัง Robux ผมแนะนำก็เล่นมาทั้งวันนะครับจนกว่า มันจะเก็บไม่ได้นะครับต่อไปนะครับเมื่อผมเก็บเหรียญใน map กิจกรรมคริสต์มาส จนเหลือ เหลือแบบเก็บได้ทีละหลักสิบแล้วผมก็ไม่เก็บแล้วครับคราวนี้ผมก็จะมาเปิดให้ดูนะครับว่ามันได้ของรางวัลอะไรบ้างนะครับมาเราจะต้องเปิดให้ครบยี่สิบสองครั้งเราจะถึงได้เพชรมา หนึ่งหมื่น เพชรนะครับมามากดต่อนะครับดูสิ จะได้ unit ตัวสีรุ้งแบบเศษจิ๊กซอว์สักอันไหมครับอุ้ยต้นคริสต์มาส ไอ ดี หลักไม่ได้วะได้ ไอ ดี ไก่ทันอู้ไททันทีวีเบนโอ้โหอ่ะ มันจะมีดวงกับ ไอ ดี ไก่เสมอนะครับ ไอ ดี หลักเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะมาต่อครับนี่เห็นไหมถ้าเรากดครบสิบแปดครั้งเอ้ย ไอ้ดีไก่มันได้ดีอยู่นะเนี่ย อู้ อู้ ได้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 โอเคโอเคนี่ครับจะครบยี่สิบสองครั้งนะครับ ครบยี่สิบสองเราก็จะได้เพชรเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น นะครับ โอ้โหตัวนี้ถือว่าโอเคเลยอ่ะไอดีไก่ถือว่าได้ของดีนะครับมามากดเอาของรางวัลก่อนจากนั้นเราก็กดเอาของรางวัลนะครับนี่ประมาณนี้ อันล่างใครอยากจะเล่นต่อนะครับก็ใช้พลัง Robux ซื้อเอาเลยนะครับนี่แหละมาต่อไปมาทิ้งท้ายด้วยโค้ดนะครับโค้ดตอนนี้ล่าสุดเลยจะมีคำว่าโค้ดคริสต์มาสนะครับคริสต์มาสนั่นเองอ่ะ เดี๋ยวพามาเติมโค้ดก่อนนะครับก็จะมีคำว่า C H I เอ้ยคริสต์มาสเดี๋ยวนะ ผิดผิด C H R I S คริสคริสแล้วก็ T นะครับ M A S ถ้าผมจำไม่ผิดนะกดเติมเลยครับ สามพัน ครับต่อไป Merry นะครับ M E R R Y นะครับดูซิได้เท่าไหร่ เอา <laughs> ลืมไปเซิร์ฟนี้เขาเขียนโค้ดไว้แบบว่าเราต้องพอเราเติมได้ปุ๊บเราจะต้องทิ้งเวลาสักสามวิค่อยกดนะครับ หรือห้าวินี่แหละโอ้กดต่อเนื่องไม่ได้นะครับอ่ะมาเติมใหม่นะครับ Merry นะครับ ตัวเล็กก็ได้อ่ะ M E R R Y นะครับ Merry Christmas สองพัน นะครับ สองพัน เพชรต่อไปโค้ด Active นะครับโค้ดนี้เขาจะแจกก็ต่อเมื่อผู้เล่นที่ on ใน map ณช่วงเวลานั้นนะครับตอนน่าจะประมาณช่วงนี้แหละ ก็คือออนไลน์ตอนนี้ สองพัน นะครับก็จะมีโค้ดผู้เล่น หนึ่งพัน แล้วก็โค้ดผู้เล่น สองพัน นะครับแต่ ชื่อของเขาไม่รู้อ่านว่ายังไงครับผมเดาว่าน่าจะเป็นภาษาจีนนะครับ อ่ะซุนกวนกวนซุนโอ้ยไม่ใช่นะครับ อ่ะมาต่อเลยโค้ดนะครับ X X I U อ่านไม่ออกจริงครับแล้วก็ตัวอะไรนะตัว A ป่ะ A เอ๊ะลืมเลยครับ X I U A J J H T หรือเปล่าหรือ N T ครับ N T น่านี้มั้ง เออ หนึ่งพัน ครับโอเคถูก ต่อไปนะครับโค้ดต่อไปตัว Active สองพัน นะครับก็คือ I V I N T U A Z B G T นะครับอันนี้ถ้าผมจะไม่ผิดนะเออ สองพัน นะครับโอเคเลยถือว่าแจกเยอะพอสมควรนะครับส่วนโค้ด หนึ่งแสน นั้น น้องอย่าลืมเติมนะครับโค้ดนั้น น่าจะยังไม่หมดเวลานะครับเพราะว่าเป็นโค้ดที่เหมือนว่าชดเชยที่กลุ่ม เก่าของแมปนี้โดนปิดไปนะครับนี่แหละครับคือสรุปอัปเดตใหม่ล่าสุดและก็โค้ดใหม่นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ